กราบสวัสดีทุกคนด้วยผมอยู่พี่ตามเองครับวันนี้อยู่เกม One Piece Pirate Warriors 4 อีกแล้วนะครับผมใน part ที่ 21 แล้วนะครับผมในเรื่องนี้จะไม่ได้ลูฟี่แล้วนะจะได้มาเล่นซาโบแทนนะครับผมโอเคครับผมก็ไปฟาร์มซาโบมาเมื่อกี้นี้เลยก่อนจะมาคลิปเมื่อกี้นี้เลยจริงๆโอเคเราไปเลยดีกว่า let's go อยากกินน้ำสักหน่อยให้กินเลย
ルフィが去ったコロシアムではなおも戦いが続いていた。
โคลอสเซียมที่ลูฟี่จากมายังมีการต่อสู้ดำเนินต่อ
レベッカとキャベンディッシュが出場したD ブロックは
ตบที่เรเบคก้ากับคาเวนดิชได้ออกสู้
予想外の展開となる。
อยู่มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น
キャベンディッシュの内に眠る
ฆาตกรฮาคุบะบุคลิกอีกด้าน
殺人鬼の別人格白馬が突如覚醒し、
ที่หลับไหลอยู่ในตัวคาเวนดิชได้ตื่นขึ้นมา
レベッカ以外の出場者を一掃。
ผู้เข้าร่วมต่อสู้ทุกคนยกเว้นรีเบคก้าได้ถูก
その後キャベンディッシュ自身は眠りに落ちたため失格。
หลังจากนั้นคาเวนดิชก็แพ้หมดสติ เนื่องจากเจ้าตัวได้หลับไป
ただ一人立ち上がったレベッカが決勝進出するという
ทำให้เบคก้าที่ยืนอยู่ในสนามรบคนเดียวได้เข้ารอบชิง
大番狂わせが起きた。
ซึ่งกลายมาเป็นม้ามืดของศึกรอบนี้
決勝に勝ち進んだのはサボ扮するルーシー、
คนที่เข้ารอบชิง ทั้งหมดมี 5 คนได้แก่ซาโบที่ปลอมตัวเป็นลูซี่
レベッカ、バルトロメオ、
รีเบคก้า บาโทโรเมโอบาเจส
バージェス、そして
และคนของโดกีโฮเต้แฟมิลี่
ドン・キホーテファミリーからディアマンテの5名。
ไดอาเมนเต้
アリーナに決勝戦開始のゴングが鳴り響く。
ที่อารีนาระฆังสัญญาณเริ่มการต่อสู้ในรอบชิงก็ดังกังวานขึ้น
一方、
อีกด้าน
予選で敗退した選手たちは
เหล่านักรบที่พ่ายแพ้ในรอบคัดเลือกก็ได้หายตัวไปพร้อมกัน
揃って行方をくらましていた。
โดนทำเป็นของเล่น
彼らは皆ドン・キホーテファミリー幹部の能力者により
พวกเขาถูกผู้มีพลังพิเศษของเสนาในการเกีเต้แฟมิลี่ทำให้กลายเป็น
おもちゃに変えられ、ファミリーのために
ทหารของเล่นและถูกใช้งานเพื่อผลประโยชน์ของแฟมิลี่
働かされていたの。おもちゃにされた人間は
มนุษย์ที่ถูกเปลี่ยนเป็นของเล่นจะหายไปจากความทรงจำของคนอื่น
他人の記憶から消えてしまうため、その事実に気づく者はいない。
ทำให้ไม่มีใครรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
打倒ドフラミンゴを誓うおもちゃの兵隊は、
ทหารของเล่นที่สาบานว่าจะจัดการ
このおもちゃ化を解除することが
ดองกิโฮเต้แฟมิลี่ให้ได้ คิดจะปลดปล่อยตัวเขาจากการเป็นของเล่นนั้นเป็นกุญแจชัยชนะจึง
勝利の鍵だと考え、ウソップ、ロビン、フランキーに協力を要請。
ของความร่วมมือจากอุซปโรบินและแฟรงกี้
作戦は見事成功し、
โอ้ย เพราะ
おもちゃの兵隊自身も人間の姿に戻る。
การสำเร็จไปด้วยดีทหารของเล่นได้กลายเป็นมนุษย์คนตามเดิม
彼の正体は
แท้จริงแล้วเขาคือคิวลอสอดีตผู้บัญชาการกองทัพของเดสโรซาพ่อแท้ๆของรีเบคก้านั่นเอง
元ドレスローザ軍隊長キュロス、レベッカの実の父親である。
โอ้ข้ามอย่างนี้นะ
ウソップたちから連絡を受けたルフィは、
ลูฟี่ได้รับการติดต่อจากพวกอุซป
この国で起きていた悲劇の全容、
จึงรู้ถึงภาพรวมของโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศนี้และตัวตนที่แท้จริงของทหารของเล่น
そしておもちゃの兵隊の正体を知る。その頃、
ตอนนั้นเองโคลอสเซียมที่กำลัง
決勝戦が行われているコロシアムは、
จะจัดการแข่งขันต่อสู้รอบชิง
おもちゃが
ก็ตกอยู่ในความวุ่นวายเนื่องจากของเล่นเปลี่ยนสภาพกลับเป็นมนุษย์
突如人間に戻ったために大混乱に陥っていた。
แบบกระทันหัน โอ้ยเหนื่อย
行こう、
อีโค
自由な海へ。
ชินุยะฮุเมีย มีแค่ ซาโบคนเดียวหรอ ไปที่ละครั้งหนึ่งไหนภารกิจแรก อัดกลุ่มโจรสลัดดองกิโฮเต้ให้ปิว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  นี่ไงผมไปแอบอัพมาเฮ้ย โอ้เย่ดีที่ไปแอบเล่นมาตรงนี้โอ้นี่ขนาดเล่นมั่วๆเนี่ย เหรียญนี้เอาจากไหนวะ เหรียญนี้ด้วย อยากได้ท่า แต่อย่างน้อยเราได้ท่านี้แหละท่านี้ต้องอ๋อน่าจะจบตรงนี้มั้งถึงจะได้ท่านี้เนาะกดไม่ได้ไม่ละ โอเคน่าจะไม่มีอะไรให้อัพแล้วแหละหน้า3ยังไม่อัพอ่ะเพราะตัวละครเพิ่งเวล เวลแค่นี้เอง เวลแค่นี้แหละ เมื่อกี้เราได้ท่าใหม่ปะ หมัดกรงเล็บมังกร ย้อนเกล็ดมังกรว่าต้องฟักท่าแล้วนะ ท่าโคตรเท่ ท่าอะไรเดี๋ยวปืนอัคคีกับมังกรอัคคีคืบคลานหรอ เป็นแทนนี้แล้วกัน ไป let's go ใส่รักษาแล้วไป เลซาโบแล้วเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่นะนี่มันอะไรกันเนี่ย
まずい状況だ。
สภาพแย่แล้วสถานการณ์แย่แล้ว
おもちゃ化が解除された。
ตู้ก็จะกลายเป็นของเล่นแล้วเหรอ
こりゃたまげた。
แบบนี้แพ้แน่
思い出した。
นึกออกแล้ว
私には
ฉัน
お父様がいたの。
มีท่านพ่อล่ะ
何言ってんだおめえ。
พูดอะไรของเธอเนี่ย
それがどうやら
ดูท่ามันคงเป็นกลไกของประเทศนี้สินะ
この国のからくりだったようだな、
รีเบคก้า
レベッカ。
เฮ้ย
ひとまず
ก่อนอื่น
試合にケリをつけよ
มาตัดสินกันเถอะ
う。物には必ず核がある。
วัตถุย่อมมีแกนกลางเสมอ
竜装剣、
ริวโซเคน
竜の
ลมหายใจ
息吹。
มังกร โอ้ โอ้ย
貴様何を。
แกทำอะไร
メラメラの実もらっていいよな。
ฉันขอรับผมไปรับไปก่อนละกันนะ
お
กินแม่งเลย โอ้ย นั่นมันกินผลไปแล้วเวลาเข้าไปแล้ว โอ้ยหวยแตกชะมัด
エース、
เอส
もらうぞ。
ฉันขอรับความสามารถของนายไปแล้วนะ
お前の技。
โอ้ยหมัดอัคคีไป
危険。
เคน เอาแล้วลงไปก็มีแต่น้ำ
どうにか出られたが、
ในสุดก็ได้มาสักที
街は大混乱だ。あれは。
เอ อ1 2 3 4 5 6เฮ้ย
竜の
ท่าอะไรวะ เอ้ยท่าโคตรเท่1 2 3 4 5โอ้ย
おい、マッスルメロン、あいつらを片付けるぞ。
เฮ้ย มิสเตอร์เมลอนจะจัดการเจ้านี่เอง
バルトロメオスけど。
บาร์โตโรเมโอต่างหากครับ ไอ้ริวคานิสเม่
危なかった。
หนึ่งเกือบไปแล้วขอบคุณมากนะ
ルフィは王宮にいるそう。急いで合流しましょう。
เฮ้ย เหมือนลูฟี่จะอยู่ในราชวังนะ รีบไปกันเถอะ เอ้ย คุณนำมา1 2 3 4 5 6โอเคริวโนโฮคิบุกิ ไปทางนี้ดีกว่า กลับเป็นมนุษย์แล้วพวกเราเป็นอิสระแล้วไม่ต้องฟังคำสั่งของใครอีกแล้ว1 2 3 4 5 6
海賊たちが暴れ始めた。このままじゃ町の人たちが危険ね。
พวกโจรสลัดเริ่มอาละวาดแล้ว1 2 3 4 5 6ริวโซเคนริวโนฮูอิบุกิ
俺は心
โอเค ตรงกลางมี quest เสริมไปตรงกลางก่อนแล้วกัน
あいつがメラメラの実を食いやがった。
กรรมกรรับวิวัฒน์อย่างนี้เองเหรอหมอนั่นมีคนกินเวลาไปยังไงเหรอไม่ใช่หมวกฟางนี่หว่า หมอนั่นกินคนเวลาเริ่มชิคนได้กินไปแล้ว
王宮に行く前に
จัดการเจ้าพวกนี้ก่อนจะไปพระราชวังดีกว่า
あいつらを倒しとくか。
เราไปเราไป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 เอ้ย1 2เอ้ยจับปั๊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 บ1 2 3 4 5 6เฮ้ย โอเค ใหม่1 2 3 4 5 6 7โอ้ย1 2 3 4โอ้ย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  เอาไปกิน หมัดอัคคี สะใจว่ะ1 2 1 2 3 4 5 6 1 2 3ซูชิก้า โอเค พวกนายเป็นวีรบุรุษที่ปลดปล่อยพวกเราใช่ไหมใช่ไหมขอร้องละ พวกเราเข้ากลุ่มด้วยเถอะ เอาอะไรวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7เฮ้ยอ้ำ ชอบท่านี้ว่ะ4 5โอเค โอ้จะเท่เลยว่ะ ไปข้างหน้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเอาตรงนี้ เอา quest หลักให้เสร็จก่อน อัดไดอาเมนเต้แล้วก็บาเจส1 2 3 4 5 6 7ริวโซเคน เฮ้ยปับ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 
囲まれた。
2เรียบร้อยไดอามันเต้เรียบร้อย เราอัดไดอามันเต้เสร็จแล้วเฮ้ยเจ๊กะว่ะเฮ้ย
お前ら
ทำไมล่ะ
逃げた海賊どもを捕まえとけよ。
พวกแกจัดการพวกโจรสลัดหนีไปให้ได้ โอ้ยอะไรวะเนี่ยเยอะแยะจังอะ เราให้มายึดแล้ว
囲まれると厄介。急ぎましょう。
เอ้ยแต่เหมือนตรงนั้นจะได้แล้วนี่หว่า ไม่สนแล้วแรงองแรงเอสอะยึดก่อนดีกว่ามันเอาความมันแล้วเว้ย1 2 3 4 5
この戦場で活躍すれば僕の人気も。
โอเค ผมทำผลงานในการสู้ครั้งนี้ไม่ทันอีกแล้วโอ้เย่ ตรงนี้เพื่อนเสริมไหนก็วิ่งมาละวิ่งกลับก่อน อะไรวันนี้ตรงนี้มีอะไร1 2 3 4 5โอเค 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6ไปกิน วู้ฮู้ ใจเว้ย1 2 3 4 5 6 5 ใจ โอเคเรายึดตรงนี้เสร็จแล้ว เราต้องไปต่อแล้วเราเล่น quest หลักแล้ว300 เมตรตรงนั้น ไปด้วยความเร็ว ที่โคตรเร็วเร็วเร็วมากปิ้ว โอโตโอโต150 เมตรเอ้ยต้องวิ่งขึ้นบนดิวิ่งขึ้นบนเร็วกว่า วิ่งลงล่างมันอ้อมแล้ววิ่งขึ้นบนไปรับ quest เสริมใช่ไหม เราไปยึดจุดตรงนั้นเสร็จไปทำข้างล่างต่อเฮ้ยนี่ไงสุดยอดไม่เสียเวลา โอ้ยหลบโว้ยเกกา1 2 3 4
フラミンゴを倒して人気を得る気だろう。
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4โอเคจบ1 2 3 4 5โอเค
君たちも王宮へ行くのか。
พวกเธอก็เป็นจะไปพระราชวังด้วยเหรอพวกเราร่วมมือกันตรงนี้ดีกว่านะ
手を組んだ方が良さそうだな。
แม่มันก็ต้องงั้นอยู่แล้ว เจอแล้วบาเจตไอ้หาย
襟をつけよう。
มาบาเจต1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7
渡される前に言ったセリフを
พูดมาก
黙ってろ。
เงียบไปซะ
お前がエースを語るな。
แกอย่ามาพูดถึงเอส มึงไม่มีสิทธิ์จะพูดถึงเอส ไอ้ชิบหายเอ้ย1 2 3 4 5 6 7เอาพลังของผมไปละไปอะไรก็มันกูชนะเฮ้ยทำไมวะกูชนะ
ルフィたちと合流する。
ทำไม
急ぐぞ。
คนมันชนะจะมีปัญหาอะไร วะ เอาติไปกิน เฮ้ยย่าโอเค 1 2 3 4 5โอเคเราไปข้างล่างดีกว่า <laughs> นอกเรื่องไปเยอะแล้วไป let's go let's go เรายืนทุกที่สุดแล้วเอาไปข้างล่างใช่ไหม ก่อนจะไปข้างล่างอ่ะ เอาอัดไอเวทนี่ก่อนแล้วกัน จบไป อะไรวะเนี่ย โอเค เฮ้ย โอ้ยฟูจิโทระ โอ้ my god มาดิฟูจิโทระน่ะ เฮ้ยยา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 
麦わらの一味全員捕らえさせていただき。
กุมโมฟางผมขอจับคุณพวกคุณทั้งหมดนะครับไม่ให้จับเว้ย1 2 3 4 5 6 7
下手な数打っても当たれやしやせん。
1 2 3 4 5 6 7
わし一人でお相手しや。
ここは俺一人に任せてくれ。
ตรงนี้ฉันจัดการเองทุกคนรีบมุ่งหน้าไปก่อนเถอะ
みんなは先を急げ。
อย่างเฮ้ย1 2 3 4 5 6 7
麦わらの一味およびそれを手助けする戦士たち、それらに危害は加えさせない。
โอเค1 2 3 4 5
こりゃまずい。
1 2 3 4โอ้ยมั่วมุมกล้องมั่วหมดแล้ว
なんとかしやせん。
引きつけられる。
โอ้ย อ๋อจากนี้ก่อน
中に逃れれば
なかなか
しのげるか。
มา
使わせていただきやすよ。
ผมขอใช้เวลาละกัน
忌々しき海賊たちの残した
ซากลงเหลือก็ต่อสู้โจรสลัดน่าสมเพชเอ้ยอะไรน่าสมเพชอะไร
戦いの残馬隊、気をつけておく。
พูดเยอะถึงมึง
地獄た。
โอ้ย
海賊の援護は革命軍の仕事ですかい。
โอ้ย การช่วยเหลือผู้โจรสลัดเป็นงานของกองทัพปฏิวัติเหรอ
そうだとも。
ก็ใช่นะสิ
革命軍として彼らを守る。
ฉันจะปกป้องในฐานะกองทัพปฏิวัติไม่สิ
いや、
ในฐานะพี่ต่างหาก
間違えた。兄としてだ。
อ่านซับไม่ทันอย่างน้อยเราจัดการฟรีเราแล้วแหละ โอเค
海軍はこの国じゃヒーローになれねえんですよ。
กองทัพเรือในประเทศนี้เป็นวีรบุรุษไม่ใช่ยัง ไม่ได้ยังไงล่ะครับ
あっしはあんたに阻まれただけだ。
ผมก็แค่ถูก คุณขวางไว้เท่านั้น ไปแหละ
まるで博打だな。
โอเค เหมือนเล่นพนันเลยนะ โอ้จบแล้ว โอ้ย เอ๊ะใครนะทหารเหรอ
てめえは
แกคือ
キュロスか？
คิวลอสเหรอ โอ้
真のドレスローザを
ฉันมาขวางฉันมาทวงคืนเลสโดซ่าที่แท้จริง ตัวเรา
麦わらや。
บวกฟัง เออ โอ้ย
石のやつ。
เจ้าหินนั่น
ピーカ。
พีก้า
想像以上にしてやられたな。
พวกแกทำได้ดีกว่าที่ฉันคิดไว้นะ เดี๋ยวแต่หัวยังพูดได้ครับ
ミンゴが生きてる。
มิโก้ยังมีชีวิตอยู่
これはまずい事態だ。
สถานการณ์ แย่อย่างนี้
鳥かごを使わざるを得ない。
คงจำเป็นต้องใช้กรงนกแล้วสินะ โอ้ย โอ้ย อ๋อล่างได้ โอ้
始まった。
มันเริ่มแล้วสิ
鳥かごだ。
กรงนก โทริคาโบนา
この国の真実が漏れる前に、
มันน่าจะฆ่าทุกคนที่อยู่ในประเทศนี้
今この島にいる奴らを
ก่อนที่ความจริงของประเทศนี้จะรั่วไหลออกไป
皆殺しにするつもりだ。
ああ、王宮だけどっかに行くぞ。
พระราชวังจะไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
ピーカ
พีก้าไง
石なら地形でさえ変えられる。
ถ้าเป็นหินแล้วก็แม้แต่ภูมิประเทศก็อ่านไม่ทัน
王宮、待て。
พระราชวังรอก่อนเดี๋ยว โอ้ โอ้ยอยู่ดีก็มีตา น่ากลัวจังตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวก็โดนโซโลฟันหรอก โอ้โหถ้าไม่จบก่อนนะโดนโซโลฟันไปแล้ว
痛快だな。
สุดไทยจะนะ เอลห้าเอลโอ้ยโห อยากให้ซาโบเวล4เหมือนกันนะจริงๆอะ อุ้ยอันนี้เราได้ของมาเยอะมาก เบลีอีก300,000เบลี ลูซี่ของซาโบได้ปลดล็อกแล้วครับผมโอเค น่าจบแล้วแหละพาร์ทดีนะ จบยัง อย่าโหลดนานสิสั่นไว้ใน m.true เอ้ย นี่ไงโอเคอันนี้หน้าจอน โอเค โอ้หลายตัวแล้วเนี่ย เล่นอะไรดีอะพรุ่งนี้ เล่นพรุ่งนี้สิ part ต่อไปก็พรุ่งนี้แหละเพราะอ่านพรุ่งนี้แน่นอน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เย้